วันนี้วันศุกร์ที่ เอาสิ
23
22 ตุลาคมพุทธศักราช 2503 ทำไมตื่นเองอะครับ
พี่นัทปลุก
อ๋อเหรอครับยังไม่ 6:30 เลยคุณครูนัด 6:30 ตื่นเองเก่งมากครับ ไปแปรงฟันลูก ปลุกพี่นัทครับ ตื่นเองเหรอครับโอ้เก่งมากครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ วันสุดท้ายของค่ายแล้ว คุณครูแหลมตื่นตั้งแต่ ตี 5นะครับ แต่สัญญากับเด็กๆว่า จะปลุกเขาตอน 6:30 นะครับเพื่อให้เขาได้นอน พักผ่อนเต็มที่ แล้วก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะให้ไปเดินเล่นที่ชายหาด มีหลายคนก็ตื่นแล้วนะครับก็อาจจะชินกับสิ่งที่คุณครูไปปลุกตอนตี 5ทุกวันนะครับ เนี่ยครับก็มีหลายคนตื่นแล้ว มีน้องพาย พี่นัทตื่นแล้วนะครับ มองไกลๆไปที่ทะเล วันนี้ดูเหมือนมีหมอก สีขาวๆจางๆลอยอยู่ที่ทะเลนะครับ ท้องฟ้าสีอ่อนๆนะครับ ตั้งใจว่าวันนี้จะไม่ไปปลุกเขาที่ห้องนอน นะครับจะยืนคอยอยู่หน้าอาคารเรือนนอนเพื่อให้ เด็กๆตื่นด้วยตัวเอง นี่ตื่นอีกคน แล้วคือใครเนี่ยพี่ซันสวัสดีครับ Good morning ครับ ตื่นแต่เช้าเลยใครตื่นก่อนระหว่างซันกับพาย
พายตื่นก่อนพี่นัทตื่นก่อนปลุกพายพายมาปลุกซานต่อ
พี่นัทตื่นก่อน น่ารักมากเชิญไปเดินเล่นที่ริมหาดได้ครับ อรุณสวัสดิ์ครับพี่เตอร์ เก่งมากเลยวันนี้ตื่นเอง ล้างหน้าแปรงฟันเดี๋ยวคุณครูญาติไปเดินชายหาดนะครับ ไปเดินเล่นชายหาดได้ ช่วงเช้าๆอากาศดีๆครับลูก พี่ปั้นตื่นแล้วครับ ปีนี้พี่ปั้นน่ารักมากสุภาพมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับเด็กๆอันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายแล้ว คุณครูจะไม่ปลุกถ้าไปนอนก็ได้นะครับ เพราะว่าครูจะให้ไปเดินเล่นที่ชายหาดนะครับตามสบาย นะครับแล้วเดี๋ยว7 โมงมาเจอกันตอนนี้ 6:30 น.แล้วครับลูก นะใครตื่นแล้วก็ไปอาบน้ำแปรงฟันได้นะครับ เป็นชั้นล่างนะครับ ของอาคารเรือนเด็กผู้ชาย อรุณสวัสดิ์ครับเด็กๆถ้าตื่นแล้วคุณอนุญาตให้ไปเดินที่ชายหาดนะครับ ใครออกกำลังกายด้วยตัวเองสูดหายใจเข้าเต็มเต็มปอด คุณครูจะให้คุณครูพี่เลี้ยงได้พักผ่อนนะครับ เพราะว่าครูพี่เลี้ยงอยู่ คุณเอ๋ตื่นแล้ว คุณครูอยู่ดึกๆกันครูตี 2ตี 3ทุกวันเลย อาบน้ำไปล้างหน้าแปรงฟันครับพี่เอ๋ แล้วเดี๋ยวไปเดินเล่นชายหาดได้นะครับ ครูแหลมอยู่ที่เรือนนอน ของ สาวๆ บริเวณชั้นหนึ่งนะครับ 6:30 น.แล้วนะครับเด็กๆอรุณสวัสดิ์ครับ ถ้าใครตื่นแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟัน คุณครูอนุญาตให้ไปเดินที่ชายหาดนะครับลูก คุณครูพี่เลี้ยงจะได้นอนพักผ่อนบ้างนะครับเขาดึกทุกวัน Good morning ครับลูกสวัสดีครับ พี่ซันเน่ตื่นมาสวัสดีครูน่ารักมาก นะถ้าใครอยากจะอาบน้ำเลยก็เตรียมใส่ชุดวันศุกร์ไว้เลยนะครับ ไปเดินเล่นชายหาด ออกกำลังกาย หายใจเข้าเต็มปอดนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับสาวๆชั้นสอง เสียงนี้คือเสียงของคุณครูแหลมครับ ถ้าเด็กๆได้ยินเสียงแล้วจะลุกขึ้นมาตื่นไปอาบน้ำแปรงฟัน คุณพี่บัวตื่นมาแล้ว นะครับหรือใครอยากจะอาบน้ำเลยก็ได้ คุณแหลมอนุญาตให้ไป เดินเล่นที่ชายหาดนะครับคุณพี่ความเพียรตื่นแล้ว
ที่จริงหนูตื่นคนแรกแต่หนูจะออกมาไม่ได้
วันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายแล้วนะครับ พยายามเก็บของทุกอย่างให้เรียบร้อยสะอาดสะอ้าน อันครูจะยืนคอยอยู่ที่ชายหาดนะครับ วันนี้เด็กๆต้องออกกำลังกายเองเดินเล่นเองนะครับ พักผ่อนตอนเช้าๆอากาศดีๆนะครับลูก อ้าวคุณพี่เพลินเป็นคนต่อมา เอาแล้วนี่ใครนี่คุณบึงบัง
น้ำเต็มเท้าเลย
น้ำเต็มเท้าทำไมล่ะลูก
น้ำมันหกมาจากผ้าถุงมันเปียกเลย
น้ำหกมาจากผ้าถุง โอ้โหมันจะบูดเน่าไหมเนี่ย เอาคนต่อมาคือใครแองจี้ แองจี้น่ารักมาก ไปล้างหน้าแปรงฟันลูกนะครับสุดแล้วแต่จะอาบน้ำเลยก็ได้แล้วก็ต่อมาคือใคร คุณพี่ผินนี่เอง นะครับไปเดินเล่นชายหาดกันลูกเช้าๆนะครับ นะออกกำลังกายด้วยตัวเอง Good morning สาวสวยคนนี้คือใคร คุณไหม อ๋อคุณมุก จนได้ อาบน้ำเลยก็ได้ลูกใส่ชุดวันศุกร์ มีเวลาก็ไปเดินเล่นที่ชายหาดนะครับ คุณผินถืออะไรมาให้คุณแหลมดูสิ
มันสีฟัน
แปรงสีฟันหนอห่อมาแบบนี้เหรอครับ แล้วเดี๋ยวจะไปเดินเล่นชายหาดไหม ไปแปรงฟันลูก คุณพี่เอิง ห้องนี้อัดกัน3 คนเหรอครับ ไปนอนห้องคุณแปมไหมครับคุณพี่เอิง
มันดึกแล้วค่ะน้องหลับแล้ว
เมื่อคืนนี้คุณครูพี่เลี้ยงก็ตี 3นะครับ เรานอนดึกกันทุกคืนนะฮะ วันนี้ก็ให้ครูพี่เลี้ยงพักผ่อนได้ ยาวๆสักเล็กน้อยนะครับ นี่เป็นเสียงรถไฟอะครับ รถไฟเดินผ่าน ระเบียง อาคารบังกะโลนี่คุณครูเห็นมาแต่เด็กๆแล้วนะครับอาคารนี้เก่าแก่มาก เขาก็พยายามบูรณะซ่อมแซมตลอดเวลานะครับ เป็นส่วนของกองทัพบกราชการนะฮะ ก็ดูแลตามสภาพนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับใครตื่นแล้วอีกคนหนึ่ง พี่นุกนี่เอง กินครูได้ยินเสียงพี่บี เดี๋ยวเด็กๆแล้วแต่นะครับจะอาบน้ำเลยหรือล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ไปเดินเล่นที่ชายหาดครูอนุญาตนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายไปยืดเส้นยืดสายด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ใส่ชุดของวันศุกร์นะครับ ชุดอรุณสวัสดิ์วันศุกร์ พี่ตะวัน ตูดโด่งมาแล้วตะวันสายโด่ง กับใครครับพี่ระบิน ไปล้างหน้าแปรงฟันนะครับ พี่บอล ออสติน ตื่นแล้วอรุณสวัสดิ์ครับ จะอาบน้ำเลยใช่ไหมครับลูก จะอาบน้ำใส่ชุดวันศุกร์เลยใช่ไหมครับ อรุณสวัสดิ์สาวๆ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ไหนเปิดหน้าต่างดูหน้าหน่อยสิ
ครูแรมหนูยังไม่ตื่นเลย
และที่นี่เรียกว่าอะไร
เรียกว่าลืมตาขึ้นมา
นี่คือ วิญญาณของเนเน่น้อย อาจจะอาบน้ำเลยหรือว่าจะไปเดินเล่นชายหาดก็ได้นะครับ
เดินเล่นครับ
แล้วเชิญเลยครับ ถึงแล้วหนูจะไปเดินเล่นชายหาดไหมล่ะ
ไป
ไปเลยไปเดินไปเลยไปเพื่อนๆอยู่ที่ชายหาด ไปเลย ออกกำลังกายเก่งมาก ไม่ต้องบอกเลยโอ้โหเยี่ยมเลย วิ่งเหยาะๆด้วยวิ่งเหยาะๆเหยาะๆไปนู่นเลยไปที่หาดเลย เอมมี่ครับ ดูดีขึ้นไม่โวยวายมีเมื่อคืนนี้นิดเดียวครับ เอื้อง ไปเดินเล่นชายหาดใช่ไหมลูก เจ๊พลอยเจ๊พลอยครับ หารือกันว่าไงเอายังไงดี จะอาบน้ำก่อนหรือว่าจะไปเดินเล่นเลย ใส่ชุดสีฟ้าเลยงานเราเสร็จแล้ว เสร็จนะ